เมนูสุดแปลกมาแรงในช่วงนี้เลยครับที่จังหวัดพะเยานะก็คือไข่แมงมันเขาบอกว่า1ปีเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียว ราคาก็ค่อนข้างแรงเลยครับกิโลละ800ถึง 1,000 บาท รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ด้วยราคาที่มันแพงมากแล้ว1ปีก็มีแค่ครั้งเดียวนะชาวบ้านเขาก็แห่ขุดกันมาขายเลยเขาก็เอามาทำอาหารกันเขาบอกว่ารสชาติมันดีมากแถมมีโปรตีนสูงอีก โดยในจังหวัดพะเยานี่ก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งเลยที่มีอาหารที่แปลกพิสดารเยอะอยู่เหมือนกันครับทั้งบนบกแล้วก็ในดิน ราคาก็ค่อนข้างจะแรงนั่นแหละอย่างที่รู้กันนะโดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงไข่แมงมันหรือ เต้งก็เรียกได้2อย่างแถวนั้นน่าจะเรียกว่าเต้งกัน ชาวบ้านหลายพื้นที่ก็มักจะพากันไปขุดหามาจำหน่ายจ่ายแจกมันคงไม่จ่ายแจกหรอกราคาแพง ไข่แมงมันเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณกิโลละ800ถึง 1,000 กว่าบาทขึ้นไปครับแต่ก็น่าจะคุ้มนะเพราะว่ากิโลหนึ่งนี่น่าจะได้หลายพันใบอยู่ ไข่แมงมันที่ชาวบ้านเขาหาขุดมาได้นี่จะตักเอาไข่แล้วก็เอานำมาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาประกอบอาหารเลยแล้วแต่ว่าอยากจะทำเป็นแนวไหนแต่บางคนก็เอามาขายนะราคาดี1ปีเขาจะมีแค่ครั้งเดียวครับคนเหนือเนี่ยเขาก็จะนิยมเอามาทำเป็นอาหารรับประทานได้หลายอย่างเลยเช่นใส่แกงทอดใส่ไข่ก็ได้จะเอามาดองเอามาจ่อมได้หมดเลย แม่ค้าที่เขาขายไข่แมงมันที่ตลาดสดท่าวังทองนะเขาบอกว่า ไข่แมงมันมีราคาสูงแล้วก็ยังขายดีตลอดเวลาเหมือนอย่างปีนี้ก็กิโลละ800ถึง 1,000 กว่าเขาก็รับมาจากชาวบ้านแล้วก็นำมาแบ่งขายใส่ใบตองกล้วยเป็นห่อๆนะ ห่อละ80 บาท อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมของแถวๆนั้นครับ เธอบอกว่ามันมีรสชาติที่อร่อยก็แน่ละคนขายบอกไม่อร่อยใครจะซื้อล่ะ แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงโดยเฉพาะโปรตีน แต่การที่จะไปขุดหาเอาเองบางครั้งมันก็ยากลำบากเกินไปนะเขาก็เลยมีการเพาะเลี้ยง จะทำแบบว่าให้อาชีพมันยั่งยืนแบบนั้นไปเลยครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแมงมันคืออะไรมันก็คือมดชนิดหนึ่งนั่นแหละครับเป็นที่รู้จักของชาวบ้านในถิ่นภาคเหนือและในบางจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มันก็มีชื่อเรียกว่าแมงมันเนี่ยแหละเป็นคำเรียกที่คุ้นเคยกันเลย เป็นแมลงที่นิยมบริโภคกันในท้องถิ่นสามารถกินได้ทั้งระยะหนอนดักแด้ตัวเต็มวัยแล้วก็นำมาทำอาหารได้ทุกระดับทุกระยะของมันเลย แบบว่าคุ้มค่ามากแม้ว่ามันจะตายไปแล้วนะถ้าตายไม่นานมากก็ยังเอามาทำประกอบเป็นอาหารกินได้อีกอยู่ดีโอ้โหคุ้มค่าจริงๆแมลงชนิดนี้ นอกจากจะมาทำกินเองดีแล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยเพราะว่ามันมีรสชาติดีไงแล้วคนก็เคยกินใครเคยกินก็จะติดใจแบบนั้นครับก็ประมาณว่าไข่มดแดงอะนะ แต่ว่าบางคนก็ยังไม่กล้ากินอยู่ดี ในรอบปีหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เต็มวัยอยู่ในระยะสืบพันธุ์เพศผู้กับเพศเมียมันก็จะออกมาจับคู่กันพอผสมพันธุ์นอกรังอ่ะในช่วงต้นฤดูฝนหลังฝนตกใหญ่ครั้งแรกประมาณ 1-2 วันอันนี้คือ มันทำให้แมลงพวกนี้มันเกิดอารมณ์ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปผสมพันธุ์กัน ถ้าเอาแบบช่วงระยะเวลาเป๊ะๆเลยนะก็พฤษภาคมถึงมิถุนายนประมาณนี้ แล้วก็ตามปกติของแมลงทั่วไปนะตัวผู้มักจะเล็กกว่าตัวเมีย อาหารที่มันกินอ่ะ มันก็คือมดชนิดหนึ่งนะครับ และมดงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวห้ามนะหรือพวกกินซาก บางตัวก็กินตัวอ่อนปลวก เพราะแบบนั้นรังของแมงมันนะก็มักจะอยู่ใกล้กับรังปลวกเลย อยู่ใกล้แหล่งอาหาร เอามาเพาะเลี้ยงไว้ใกล้ๆบ้านน่าจะดีนะเนี่ยบ้านไม้ กินก็ได้ใช้งานก็ดี ทีนี้แมงมันที่มันโตเต็มวัยแล้วมันก็จะกินพวกของเหลวที่สะสมออกมาจากตัวเหยื่อนั่นแหละ เหยื่อที่เป็นของที่มันแข็งหน่อยดูดไม่ได้ ก็จะนำกลับไปไว้ที่รังโดยพวกมดงานครับ เพื่อที่จะเอากลับไปเป็นอาหารของตัวอ่อนของแมลงมัน แมงมันไม่ใช่แมลงมัน และตัวเต็มวัยที่อยู่ในรังก็จะเป็นพวกราชินีนะที่ต้องได้รับอาหารจำนวนมาก เพราะว่าต้องผลิตลูกจำนวนเยอะ บางคนก็บอกว่าวิถีชีวิตของมันน่าสนใจ บางคนก็บอกว่าวิถีชีวิตของมันน่ากินน่าอร่อย อ่ะก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ